ลี่ยนยอดวิวหลักสิบให้เป็นยอดวิวหลักล้าน นี่เลยค่ะ น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ มาส่งการบ้านที่หน้าไลฟ์สดค่ะ บอกว่ามาปรับช่องที่หน้าไลฟ์สดของเจ้าแม่ไอทีเพียง 1-2 สัปดาห์เท่านั้น ได้ยอดวิว 4 ล้านวิวเลยค่ะโอ้โหแล้วก็ได้ตามอีก 2 ล้านวิวโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แต่อย่าลืมว่าตอนมามียอดวิวหลักสิบค่ะ เจ้าแม่ไอทีใช้สูตรการเรียงแฮชแท็กให้กับน้องเขา และปัจจุบันก็มีรายได้เป็นค่าคอมมิชชั่นวันละเป็นพันเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนเรื่องสูตรการเรียงแฮชแท็กมาเลยจ้ะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้ที่ในคลิปนี้ต้องดูให้จบนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆ เคล็ดลับที่จริงๆ ใครก็ทำได้ แต่ต้องรู้วิธีแก้ก่อนแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ มาดูค่ะ การเรียงแฮชแท็กนะคะ นี่เป็นเทคนิคการเรียงสูตรเจ้าแม่ไอทีนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วค่ะ การนำส่งของ TikTok ที่จะให้กลุ่มเป้าหมายได้เจอคลิปเรา เขาจะอ่านจากตัวแฮชแท็กค่ะ แฮชแท็กแรกนะคะ เจ้าแม่ไอทีให้ใส่ชื่อช่องค่ะ ชื่อช่องของตัวเอง แต่ก่อนหน้าที่เราจะใส่ชื่อช่องของตัวเอง จงตรวจเช็คก่อนว่าชื่อช่องของคุณมีสินค้านั้นติดอยู่กับชื่อช่องหรือเปล่า หรือมีคำค้นหาที่มันจะเป็นตัวช่วยในการนำส่งหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะติดก็ต้องดูว่าชื่อช่องถูกต้องไหม แต่ถ้าไม่รู้ว่าชื่อช่องต้องตั้งยังไง เดี๋ยวใส่คลิปไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะแท็กตัวที่2ค่ะ หมวดจำเพาะ หมวดจำเพาะคืออะไร หลายคนไม่เข้าใจเลยค่ะว่าไอ้หมวดจำเพาะเนี่ยมัน สามารถช่วยเราได้มาก คือบอกเลยว่ามันคือ VIP เลยนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ตรงนี้เท่ากับว่าคุณจะต้องทำงานเหนื่อยกว่าปกติที่ร้องขอ AI อยู่นั่นแหละว่า AI ช่วยดันฉันเถอะ แต่ไม่ใช่ นี่ต่างหากล่ะคะ หมวดเฉพาะที่ AI หรือที่ TikTok เขาได้จัดหมวดไว้มีทั้งหมด 12 หมวด ซึ่งอันนี้ก็ได้สอนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วถ้าใครอยากรู้แบบรายละเอียดลึกๆเลยก็เดี๋ยวใส่คลิปไว้ให้ที่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าสมมติว่าเราอยู่ในหมวดของการสอนข้อที่1เลยค่ะ ต้องติดแน่นอน หลังจากที่เราติดชื่อช่องแล้วนะคะ แล้วก็มาติดแฮชแท็ก สอนให้รู้ว่าเป็นอันดับ2ค่ะ ส่วนใครที่เกี่ยวกับสายอาหารนะคะ ก็ดูได้เลยค่ะ อาจจะเป็น หมวดที่3นะคะ หรือใครที่เกี่ยวกับแฟชั่นหรือความงามก็นี่ค่ะหมวดที่6 เพราะฉะนั้นคุณต้องไม่พลาดการติดแฮชแท็กหมวดที่จะทำให้ AI ดันคุณแบบ VIP นั่นเองค่ะนะแฮชแท็กตัวที่3ก็คือแฮชแท็กสินค้า ส่วนใครในที่นี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับสินค้า ก็ให้คุณพูดหัวข้อหรือคำที่ทำให้คนเข้าใจว่าสินค้าของคุณคำพูดของคุณ มันอยู่ในหมวดอะไร ที่เรียกว่า AI จะได้เข้าใจง่ายส่งไปหากลุ่มเป้าหมายได้ถูกตรงนั่นเองนะคะ แล้วก็มาแฮชแท็กตัวที่ 4 ก็เป็นชื่อสินค้าค่ะ ชื่อสินค้าไปเลยนะ ใครหยิบสินค้าตัวไหนมา คุณก็เอาชื่อสินค้าตัวนั้นมาใส่ได้เลยแฮชแท็กตัวที่ 5 ค่ะ คือสิ่งที่เกี่ยวกับสินค้า เขาเรียกว่าขยายความเพิ่มมาอีก เช่นครีมกันแดดอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วว่าอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามใช่ไหมคะ ตัวแฮชแท็กตัวที่ 5 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องความสวยความงาม beauty อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการเรียงแฮชแท็กที่ดีจะช่วยให้คุณมีคลิปในหลักแสนและหลักล้านวิว ส่วนการใส่แฮชแท็กที่ทำให้การนำส่งง่ายสำหรับ AI ก็คือติดแฮชแท็ก5 ไม่เกิน 8 แฮชแท็กก็พอค่ะ เพราะถ้าใส่เยอะกว่านั้นเนี่ย AI ก็จะงงแล้วก็ไม่ส่งให้เรานะคะ หรืออีกในหนึ่งคือหลายคนอาจจะเข้าใจว่า อ๋อ ต้องเรียงแฮชแท็กที่มีความสำคัญน้อยไปหามาก No ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องเรียงจากแฮชแท็กที่มีความสำคัญมากลงมาหาน้อยต่างหากล่ะ เพราะต้องให้หัวใจใหญ่ก่อน พอ AI เข้าใจตัวใหญ่ปุ๊บ แล้วก็มาย่อยย่อยย่อยเขายิ่งเข้าใจหนักกว่าเดิม จึงทำให้เพื่อนคนนี้ได้คลิป 4 ล้านวิว และทำให้เขาขายของได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ชอบไหม หลักการแน่นๆ ทำได้จริง มีคนประสบความสำเร็จจริง จริงๆแล้วมีคนทำได้มากมายเยอะแยะมาก แต่คนที่จะมาส่งการบ้านหรือมาส่งว่าทำได้เนี่ย มันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเมื่อเขาทำได้แล้วเขาก็ดีใจเนาะ ก็ไปทำต่อก็ยินดีกับเขาด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครติดปัญหาอยู่ก็เข้ามาที่หน้าไลฟ์สดของเจ้าแม่ไอทีได้ทุกวันนะคะ ไลฟ์สดตอบคำถามให้ทั้ง2เวลาเนี่ย ตอนกลางคืนนะก็ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนาะ และตอนกลางวันค่ะ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ ใครอยากจะมาเจอกันสดๆ ตัวเป็นๆแบบนี้ก็มาได้เลย ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่เจ้าแม่ไอทีนำมาฝากเช่นเคย อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเช่นเคยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์เคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้ไปบอกคนอื่นๆที่เขาต้องการแก้ปัญหาเหมือนกับเราด้วยนะคะ